อันนี้ครับเดี๋ยวจะมานะครับ นะเดี๋ยวจะมาเก็บนี้ด้วยนะฮะดอกอัญชันนะครับดอกอัญชัน ดอกอัญชันถึงไม่เยอะนะครับถึงไม่เยอะแต่ก็ สามารถเอาไปทำได้นะครับเอาไปทำกินได้แต่เขาก็มีอยู่นะ แต่เขาอยู่ข้างในนะไม่ได้อยู่ก็ต้องเข้าไปเก็บนะครับผมเนาะเข้าไปเก็บข้างในนั่นนะ ขึ้นเยอะอยู่ นะครับ แต่ดอกก็สวยนะแต่ดอกก็สวยนะจะปล่อยไว้ก็จะเขาเขาก็จะเหี่ยวอย่างเงี้ยเนี่ยเวลาปล่อยก็จะเหี่ยวอย่างเงี้ย นะเหี่ยวก็จะร่วงนะฮะแต่ถ้าเราเก็บก่อนตอนเนี้ย นะครับดอกเขาจะดอกเขาจะสีม่วงสวยงาม เราสามารถเอาไปกินนะกินสดได้เลยนะครับกินสดได้เลยนะครับ นี่ฮะ กินสดได้เลยครับเนี่ยถ้าปล่อยไว้เขาก็จะจะปล่อยไว้เขาก็จะเหี่ยวแห้งไปอย่างเงี้ย ใช่ไหมใช่ไหม แต่ถ้าเราเก็บเก็บเนี่ยตอนดอกบานๆอย่างเงี้ยนะครับเราสามารถเอาไปกินได้เนาะ นะครับ ในส่วนนี้ แต่ข้างในอ่ะเยอะนะ ข้างในเยอะนะนะข้างในดอกบานทั้งนั้นเลยนะ นะครับดอกบานเลยนะครับดอกบาน นะครับ เนี่ย ดอกเขากำลังบานเลย นี่ครับ ขอบคุณครับ